สวัสดีครับพี่น้อง นี่ ตาแก้วกับยุทงยุทธาครับ ที่จริงผมก็ว่าผมอยากไลฟ์สดละแต่ว่ามันก็ เน็ตรายเดือนผมเบิดครับพี่น้อง เน็ตเบิดผมมาทันเติม มามื่นเฮือนครับพี่น้องจังสีเติม เมื่อนก็ มาไล่แหง พบปะพี่น้องครับเพื่อว่า มาเว้ามาจากันนะครับพี่น้อง ตามภาษา ตาแก้วล่ะครับผมก็อยู่ทงอยู่ท่าที่เก่าข้างหลังอาจสิเป็นนั่นลุงตุงนางเด้อเป็นที่นอนอยู่หน้า อยู่หน้าบ่แม่นอยู่ในป่ายางได้อยู่หน้าหน้าตาแก้วบ่หลายดอกครับ มีเพราะว่า <laughs> มีหน้านี่ล่ะ ที่จริง หามันเฮ็ดเป็นแนวอื่นได้ว่าจะเฮ็ดนี่ล่ะพุ่นละ จังได๋ก็ได้ซื้อข้าวกินคือเก่าพี่น้อง อาทิซื้อได้ของสามเดือนอยู่เฮ็ดหน้าสามเดือนสี่เดือนจึงเบิดอยู่ ยุ่งๆกันไปนะ บ่พอวิทย์ปากอึ้งบ่พอฮอดปากอึ้งดอกเพิ่นว่าตามโบราณเพิ่นว่าน่ะปากอึ้งหมายความว่าจังไดติ เพิ่นว่าโอ้ยเขาข่อยบ่ฮอดปากอึ้ง พอดีฮอดปากอึ้งเบิดเพิ่นว่า คำว่าฮอดปากอึ้งก็หมายความว่าเฮาเฮ็ดแล้วพอดีฝนตกอึ้งฮ้อง ปีต่อไปน่ะเพิ่นว่าเอิ้นว่าฮอดปากอึ้งพอดีนะพี่น้องแต่แก้วบ่ฮอดดอกเดือนสามเดือนสี่นี่ก็เบิดแล้วซื้อกินพี่น้อง เฉลี่ยแล้วตกเดือนละเดือนละกระสอบนะพี่น้อง สอบนึงก็ คันเฮาไปซื้ออยู่โรงสีใหญ่ก็ ประมาณสัก <coughs> พันสองพันสามครับพี่น้อง คันเฮาไปซื้อตามร้านค้าเขาเจ้าก็เดือนนึงโอ้ยสอบนึงก็แพงอยู่พี่น้องเพราะว่ากัน แก้วก็ไปซื้อโรงสีใหญ่พุ่นละอยู่ทางบ้าน คำปะหลายพุ่นละ ตำบลคำปะหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกพุ่นนะครับ บ้านตาแก้วอยู่ใกล้มุกเด้ มาเด็ดน้ำพี่น้องคือว่า ผมก็มาแต่เก็บเงิน ชาปนกิจศพ ฌาปนกิจศพ ผู้สูงอายุนะพี่น้องหลักการทำงาน ผมก็สิเว้าแล้วเว้าเรื่องหลักการทำงานเนาะพี่น้อง หลักการทำงานส่วนของผมและส่วนต่างๆของ ของผู้อื่นนำนะครับบางคนก็บ่เฮ็ดคือผม บางคนก็คิดบ่คือผมนะ มาในผมสิเว้าว่าหลักการของผมเด้อพี่น้อง ผมสิเข้าหา เข้าหาครับ เข้าหาเพิ่นเขายกมือไหว้ล่ะครับพี่น้องเห็นหน้ากันนี่ฮู้จักกันกันยังสวัสดีครับอยู่เด้ผม คนเฮาคันยกยกขาหน้าใส่สวัสดีครับแล้วยังขึงใส่นี่นะ คือสิบ่แม่น <laughs> บ่แม่นคนหรอก <laughs> คนครับแต่ว่าความคิดเพิ่นคือสิบ่บ่แม่นบ่แม่นคล้ายๆคน <laughs> คล้ายๆกับแนวอื่นนะพี่น้อง อันตาแก้วที่ว่าบางคนเนาะ ผมผมเห็นอยู่บางคนบางคนที่มีตำแหน่งนะ แต่ว่าบ่แม่นคนบ้านตาแก้วครับคนทางอื่นน่ะทางบ้านพุ่นละทางบ้านผมไปเห็นมา เพิ่นบางที่เพิ่นอาจสิเป็นแนวใดหนึ่งเป็นมีหน้าที่แนวใดหนึ่งเป็นที่เชิญน่ะชูตาในหมู่บ้านจังซั่นนะในหรือในที่นั้นๆน่ะนะ ถ้าเกิดมีคือว่าคือผมมันก็มีหน้าที่ไปเก็บเงิน ฌาปนกิจศพเนาะ คันแม่นคนตาย สมาชิกตายผมก็ไปเก็บไปเก็บมาให้เพื่อส่งส่งหน่วยที่สูงกว่านะหน่วยสูงเพิ่นเพิ่นมีสำรองเงินสำรองจ่ายอยู่ดอกเฮาก็เฮาก็ส่วนหนึ่งกับเฮาก็มี เออเฮาอาจ ไปส่งก่อนบัดเฮามาเก็บทีหลังกันได้ นี่นี่คือการทำงานของผมแต่บางคนเด้พี่น้องผมว่าผมเห็นผม ผมเห็นนะทางบ้านทางบ้านทางบ้านน้องมันนงพุ่นละ เพิ่นเพิ่นเป็น ผู้มีหน้านี่มีตาในหมู่บ้านนะอาจสิโดนเอิ้นถือถือไทบ้าน ยกมือให้ในที่ที่ประชุมนะพี่น้อง เพิ่นเก็บเงิน เพิ่นว่าสมัยนี้สมัยเฟซสมัยไลน์ เพิ่นสิปิ้งมาดอก อันนั้นทั้งทั้งบ้านน้องผมสิปิ้งมามาหาน้องผมนะว่า เอาเงินมาส่ง เอาเงินมาส่งค่านั้นค่านี้นะค่าชนะเอ้ยฌาปนกิจ นั่นชาปน นี่นะ นั่นคือนี่คือสมัยใหม่เนาะพี่น้องแต่ว่าหลักการทำงานสิเป็นเฮ็ดคือไล่สมัยใหม่บ่แม่นเด้ครับผมว่าสำหรับผมเด้ เฮาถือ เฮาถือแบบว่าเฮาถือ ไอ้ไอ้ไอ้ ชุมชนของเฮานะเลือกเฮาเลือกเฮา ให้เป็นผู้มีหน้าที่แล้วเฮาต้องเข้าหาเด้ ที่จริงนะมันจังเป็นแนวนั้นที่ให้เขาสิปิ้งคือน้องเพราะว่าส่งไลน์มาให้ดอกให้เฮาเอาไปส่งโลก ให้เฮาเอาไปส่งอัน เพิ่นนะ เพิ่นว่า สิทธิของเจ้าเจ้าก็รักษามันแม่นอยู่ครับ <laughs> สิทธิอยู่รักษารักรักษาสิทธิผลประโยชน์ของเฮาอยู่แต่ว่าในเมื่อเฮาถูกเพิ่นมอบหมายถูกชุมชนเฮามอบหมายให้เป็นผู้รับผิดชอบเฮาต้องเดินหาแน่นะครับพี่น้องเฮาจะไปขึงขึงแบบคือคุณต้องมาส่งเองเนี่ยมันบ่แม่นนะครับพี่น้องการรักรักการทำงานแบบคือน้องอยู่บ้านน้องผมผมว่าบ่ถือเป็นหยังว่าซั่นติ สมัยคุมื้อนี่สมัยอัน บ่แม่นใส่ สมัยผูกเนคไทเข้าธนาคารเด้พี่น้อง คุมื้อนี้ ชุดหยังก็ได้ครับพี่น้องชุด ขอให้สุภาพจักหน่อยนะ สิไปใส่ ขาสั้นเฮาก็ เฮาก็เฮาเบิ่งเฮาเบิ่งกาลเทศะนะเหมาะสมล่ะ สิบ่แม่นว่าสิ มันคือเปรียบเทียบผมเปรียบเทียบการคู่มือนะคู่มือสิไปเฮ็ดแนวนั้นบ่ได้ เฮาต้อง เฮาต้องเข้าหาประชาชนเด้ สิไปคิดแนวนั้นมันอันนั้นคือคือยุคตั้งแต่สมัยพู้นล่ะครับสมัยผมเป็นเด็กน้อยสมัย นายกรัฐมนตรีเป็นจอมพลนะคันไปเฮ็ดแนวนั้นมันเป็น ยุคแบบว่าแบบ แบบข้าราชการเป็น เป็นนายของประชาชนแนวยุคนั้นคือแต่ก่อนน่ะมัน มันมันบ่แม่นนะครับพี่น้องผู้เมืองผมว่า เฮาต้อง ถ้าเฮาเป็นข้าราชการหรือว่าเฮาถึงมอบหมายจาก ชุมชนเฮาอะให้มีหน้าที่ใดหนึ่งเฮาต้องเข้าหาประชาชนเด้บ่แม่นประชาชนเข้าหาหาหาเฮาเด้พี่น้อง การหลักการทำงานน่ะนะผมว่าคันคันสิไปคิดแบบตะกี้นั้น คุณต้องรักษา สิทธิประโยชน์ของคุณ คุณไม่มา ก็คุณก็หมดสิทธิ์มันบ่แม่นเด้คุณ ไปคิดแนวนั้นบ่แม่นเด้ ถ้าผมว่าแล้วว่าแต่ว่าเพิ่นคันเพิ่นสิคิดแนวนั้นก็ <laughs> งวดหน้านะ คันคันสมมุติเพิ่นมีวาระหรือว่าปีหนึ่งซั่นเพิ่น <laughs> ปีหนึ่งเขาเลือกเทื่อหนึ่งวาระอันที่มอบหมายแนวนี้ก็ งวดหน้าก็อย่าเอาคนแนวนั้นหาคนที่ อันนี้นะทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงและแก้ไขเด้ เอ้ามันคือแตะก่อนคือมันนั่นผู้นี้ อันมันเบิดเวลาของผู้นั้น ของผู้ผู้นายก่อนายขอก็มาแทนเนาะบางบางที่เฮาบ่ไปประชุม เฮาบ่ไปประชุมเฮาก็บ่ฮู้บ่ฮู้เวลาเขาประชุมประกาศผู้ใหญ่บ้านประกาศประชุมเฮาบ่ไป เวลาอันนี้มากก็ฮือหาฮือหาหา มันบ่แม่นพี่น้องถ้าการทำงานเป็นแนวนั้นบ่แม่น ในเมื่อเฮาเฮาบ่ไปเฮาเฮาต้องยอมรับมติของของ ของชุมชนของไอ้ไอ้ไอ้ ที่เขาเว้า สิมาเว้าอยู่นอกอยู่ข้างนอก ที่ประชุมมาเว้าซั่นมันบ่แม่น <laughs> ผมว่าแล้วว่าแต่ว่าผู้อื่นที่คิดคือผมก็โอ้ยคิดคล้ายๆกันแล้วคน คนที่ หัวก้าวก้าวก้าวไกลขึ้นนะแต่แม่นหัวยังล้าสมัยแต่ว่าผมเป็นเด็กน้อยตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้วก็บ่ว่าแล้วคิดแบบนี้ <laughs> เบิดยุคแล้วพี่น้องเบิดยุคที่เฮาสิเฮ็ดแนวนั้นแล้ว กูมื้อมันต้อง คันสิเว้าตาม ที่เขาเว้ากันนะคนเราต้องการทำงานต้องบูรณาการเพิ่นว่าแต่ผมบ่เว้าดอกคำนี้ผม ผมว่าท่านคน จาก Google ว่าคำว่าบู บูรณาการนั่นหมายความว่าหมายความว่าจังไดนะถ้าเฮาบ่รู้จัก ผมก็บ่ทันเข้าใจปานใดผมก็บ่ทันค้นเบิ่งใน Google นะ แต่เกี่ยวนี่สงสัยหยังสิถาม Google เด้ แต่ว่าเขาถามผู้เดียวบ่แม่นเด้เฮาต้องเบิ่งว่าคำผู้นี้ว่าแม่นบ่คำว่าบูรณาการคำอยู่นำผู้นี้ในกออาจสิเว้าไปรายหนึ่งที่ถึงแน่บ่ถึงแน่ เฮาเบิ่งหลายๆนายเนี่ยนะคำว่าอิหยังสักอย่างน่ะคำที่เฮาเฮาถามใน Google เขา เฮาสิเบิ่งแต่ผู้เดียวว่าแม่นเฮาเบิ่งหาคนเฮาเอาหาคนมา พี่น้องเพิ่นมา มาสวนมาไร่มานาพี่น้องก็ผ่านเฮือไอ้ผ่าน หน้าผมไป หน้าผมเป็นทางผ่าน <laughs> เขาสิว่าอีตาพี่บ้านเว้าอีหยังสิว่า <laughs> สร้างเขาเนาะเขาเมื่อเขาบ่เข้าใจก็สร้างเขา ถ้าเขาเฮ็ดหยังบ่มีความเดือดร้อน เพิ่นก็คือสิบ่เป็นหยังดอก <laughs> เฮ็ดหยังเฮ็ดไปเดือดร้อนผู้อื่นนั่นแหละ สิทธิเฮา คนไทยเฮามีสิทธิ ไอ้ เท่าไอ้ไอ้ที่ว่าเท่าเทียมกันก็บ่แม่นดอกมือบ่มีดอกเท่าเทียมกันนะ มันลื่นกันอยู่ แต่ว่าเฮาเฮ็ดสิทธิของเฮาอย่าไปก้าวก่ายให้ผู้อื่นเดือดร้อนเนาะพี่น้องมันต้องแนวนี้เด้ ฟังเด้อพี่น้อง อันตะแก้วก็บ่แม่นพระดอก บ่แม่นพระ บ่ได้บวช บวชแล้วบวชบวช ปุบวชศพ จูงพ่อใหญ่ซื่อดอก <laughs> บวชสิบห้ามื้อ พระท่านรถพระธรรมก็บ่พระท่านเขาหยังดอกบ่ทันนี่ล่ะ แต่ว่าด้วยความว่าประสบการณ์ที่ตะแก้วอายุเดี๋ยวก็หกสิบเอ็ด หกสิบสองอะเนาะก็ บางอย่างเฮาก็คิดได้เฮานี่นะเฮาเคยผ่านมาพอสิเว้าได้อยู่ บางอย่างบางอย่างผมบ่ฮู้ผมก็บ่กล้าเว้านะพี่น้อง ตะแก้วบ่เก่งกล้าสามารถดอกว่า บางเทื่อก็ฟังคนอันนี้คนฟังคนหลายๆคนแต่ว่าผู้ใดว่าผู้ใดว่าผู้นั้นเก่งผู้นั้น คนคิดความคิดของผู้นั้นคือผู้นั้นน่ะโง่ที่สุดพี่น้องเอาแต่ฮู้เจ้าของนั่นบ่แม่น คนนั้นคือคนโง่ที่สุดน่ะเป็นหยังเอาแต่ใจดิบ่ฟังไผน่ะบ่ถูกเลยพี่น้อง หลักการทำงานอีหยังต่างๆนะ ตะแก้วมาจมเมื่อนี่ก็บ่แม่นว่า กินเหล้าเมายามาเด้ตะแก้ว ตะแก้วเป็นคน บ่กินเหล้าบ่ดื่มเหล้าแล้วก็บ่สูบยา เว้าอิหยังมึงคือเว้าแวะเมาแดด <laughs> บ่ได้ตากแดด <laughs> ฮ้อนซื่อๆบ่ตากแดด รู้จักอยู่เนาะจักว่ามันแดดก็บ่ออกแดดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แกบ่เว้า นี่ก็ว่ามาว่างเนาะผมเป็นคน อยากเว้ามักเว้าจักหน่อยเว้าก็ส่วนมากอยู่ซุนซุนคันบ่จำเป็นผมก็บ่เว้าดอกว่าคันผมเว้าผมเว้า คันคันผู้ใดมีเหตุผลมีหยังผมเว้านำผู้ใดบ่มีเหตุผลนี่ผมไปคนละทีเลยผมบ่เว้า ผมบ่เว้าคน บ่ฟังคนน่ะผมบ่เว้าถ้าคนฟังคนเคารพคนนี่ผมเว้านำครับ <laughs> สำหรับตะแก้วเด้อพี่น้อง นี่คือหลักการทำงานเนาะ หลักการทำงานของ กินน้ำก่อนพี่น้องเว้าหลายก็คอแห้ง ว่าสิเว้าจักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมัน สิยาวโพดบ่ก็เว้าได้ล่ะผม แต่แกเว้าจนลิงหลับก็ได้เด้ <laughs> เว้าชะลิงแล้วผู้ใดคนผู้นี้ <laughs> แต่ว่าอยู่หน้าคนบ่ค่อยเว้าดอก แต่ว่ามึงเว้ามึงมักเว้าลับหลังติบ่แม่น พูด พูดกับคนที่ ที่มีความคิดที่ก้าวไกลหน่อยก้าวก้าวไปไกลๆอ่ะผมพูดผมผมเว้านำคนแนวนั้น แต่คน เอาแต่หูเจ้าของผมบ่เว้านำ <laughs> ท่านบอกนำเขาเขาเอาแต่หูเขาคือเขาเขาบ่ฟังเขาคือเขาผมบ่เว้ากันเลยเสียเวลาซื่อๆไปเกี่ยวกับ นี่เลยบอกมากสิบกว่านาทีนะครับพี่น้องอยากเว้าโดนๆอยู่ที่จริงอยากไลฟ์สดอ่ะนะมัน เน็ตมันเบิดเน็ตไล่เดือนเบิด เพราะฉะนั้นไปเติม อันมื้อนี้ไล่แห้งไปก่อนล่ะ อันฝากให้เด้อพี่น้องเลยผู้มาฟังตาแก้วจ่มก็ดี ฝากเฟซกะตาแก้วเว้นวรรคนิดนึงกะพาเลาะนี่ผมสิ ลิปซิงเพลงพี่น้อง ไม่อีตา ร้องแต่เพลง <laughs> ร้องแต่เพลงผมบ่เห็นหยังดอก คันเฮ็ดหยังไปคันลงแนวอื่นเขาก็ว่า แสดงโตกันจังซี่ผมร้องเพลงอย่างเดียวพี่น้องที่จริงผมคิดผมผมอยากเฮ็ดอยู่แล้วแนวอื่นเนี่ยผมบ่ทันบ่บ่ทันฮอดโอกาสมันนะช่วงนี้ผมร้องเพลงก่อนลิปซิงเพลงพี่น้องบ่แม่นร้องเพลงลิปซิงเพลงเป็นการแสดงอย่างหนึ่งพี่น้อง แสดงแต่ว่าผมถ่ายทำผมนี่เป็นคนที่ หัวอยากไวอยู่ครับผมฟังแค่สองเทื่อผมจำได้เลยเพลงผมถ่าย ถ่ายทำบ่เกินสองเทื่อ สองเทื่อคันสองเทื่อนี่ คันภาคคันฮอดสามแสดงว่าเพลงนั้นยากเติบผมลิปซิงเพลงผมเฮ็ดไปในอันนี้คืออยู่ในเฟซบุ๊กเด้อพี่น้อง ผมเฮ็ดไปก็เฮ็ดไว้ เขาว่าสร้างรายได้ด้วย Facebook ก็ได้นะ แต่ว่ากดสูงพี่น้องกดนั่น หนึ่งพันคนติดตาม หกพันโอ้หกหมื่นชั่วโมงละหกหมื่น นาทีบ่มันก็ บ่ได้โทรถามผู้เพิ่น สั่งรายได้ได้แล้ว บ่ทันเข้าใจปานใดก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็ได้ <laughs> ร้อยกว่าคนเนาะยามในจังหวัดพันแต่ว่า Facebook ว่าแต่ว่า YouTube ผมก็ได้ สิพอ สองพัน คนแล้วล่ะพี่น้อง ฝากติดตามไปเด้อ อัน YouTube ผมก็ดี YouTube ช่วงเอ้ยช่อง ตาแก้วพาเลาะอ่า ตาแก้วพาเลาะนี่บ่ต้องเว้นวรรคบ่คือ Facebook คัน Facebook ตาแก้วแล้วก็เว้นวรรคนิดนึงพาเลาะ คัน YouTube นี่ตาแก้วพาเลาะหล่นนะ พาเลาะเลาะเลาะหยังดอกเลาะน้ำทงน้ำทาน้ำบ้านๆชีวิตบ้านบ้านเฮานี่ล่ะผมก็บ่มีนี่เนาะ <laughs> บ่มีรถปิกอัพคือเขา มีรถมาใส่ห่างๆคันสิขี่ไปไกลก็ย้านมันตายกลางทาง <laughs> อ่ะเท่านี้แหละครับพี่น้องไปแล้วครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ